งน้ำเคยของเราใส่แบบผักแบบหยดอม ใส่หน่อไม้ใส่ลูกเวงใส่ถั่วใส่ถั่วพลูตะกะใส่ ผักเวน ใส่ขี้มิ้นเยอะๆน้ำเลื่องเลื่อง จ้าลงไปเล่นๆลูกเวง นี่จีจานตุ้ยเลย เดซี่เดซี่ อืมก็ข้าเลย แบบอืม
อยากปักของมัน
อืม เนาะหลุนนุ่น หลุนนุ่นเรา ยับเยี่ยวเร็ว กินคูเขาค่อยต้ม อืม ว่าน้ำไม่จบกินแบบอ้วมันน้ำเต้าได้ป่ะเนี่ยแกงน้ำเคยอ่ะแบบ ดุเอง ตัวผู้ ตักเวน ใส่ในแกงเคยด้วยนะตักเวน เนี่ยใบผักเวน ใบใหญ่ๆยัง ถึงใส่ลงไป อืม ต้มข้าวหมูสมหวัง อืม บอกขายได้เลย
ลิ้นมู อ่างมู งง น้อย หนุนนุ่น แล้ว
อืมได้หรอ
มาเปรเปร
ไอ้เด้อ
กรุบกรุบ
กินกับไข่เป็ดต้ม
ทำไม่รู้ไปแล้ว
อืม
เออฉันหัวแต่ว่ามู ไอ้ไหวเหรอ ที่ดี
จานเล่นๆด้วย อืม แล้วคนเออก็เจอไป
คุณเรื่องก็กันยันแล้วก็เราเวอร์คนรวยพี่
อืมแล้วมันไม่บอกว่าเนาะใครตัดไม่ตัด
ไม่บอกเว้ย
แต่ใครมันไม่อยู่โรงแรมยัง แล้วมันโดนเบื่อใครไม่ตัด
อืมใคร ใครไม่ตะใครใครตะกระโทษ
อืมแล้วเจ้าใครไม่มีเบอร์โทร
กระตาม
ใครลงเออ
ไม่จ่ายมันเช็คเร็วอะที
แต่ไม่แจ็คเรา
ไอ้นี่มันรู้เร็วเราอยู่เราตัด แต่ไม่รู้มาป่าเลย เองบอกเร็วเรื่องว่า ยังมาว่าใจไหม
อืม
อืมบอกเร็ว ไม่รู้ว่าอย่างนี้น่าน่าจะตั้งหลายกลุ่มนะ <laughs> ตั้งได้มาหลายกลุ่ม ว่าเจ้าระดับ
ไปได้มั้ง
เออ คนเกอหลั่นเป็นเจ้าของ เจ้าของกลุ่มเลย
พี่ก็เคยทำเหรอ
หึ
พี่เคยทำ
เออ เจ้าเตี้ยงว่าลุงเออเจ้า
อืม